สวัสดีครับ วันนี้กำจะมาอ่านเรื่อง Max Level Player ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ ก็มาเริ่ม
ตอนที่ 4 2 อาทิตย์ต่อมา ชุมฟับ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  Level up เลเวล 13 แล้วเหรอ ก้าวกระโดดเลยแฮะ ถ้าเป็นคนอื่นคงใช้เวลาเป็นปีๆ สกิลศาสตร์มารทลายสวรรค์ ใช้ได้ตอนเวลาเลเวล 40 ถ้าถึงเลเวล 40 เมื่อไหร่ก็ได้เวลาแจ้งเกิด ราชันผู้ได้รับทุกอย่างทั้งเลเวลทั้งสกิลจากพวกลูกสมุน ต่อให้ไม่มี quest เราก็เปิดธุรกิจเป็นของตัวเองได้อยู่ดี <coughs> แต่ว่า ไอเทมหัวของ Get Wreck จะทำยังไงกับเจ้านี่ดี ห้องของจูฮยอก มีที่ไหนบ้างที่รับซื้อไอเทมราคาแพงๆ เอาไปขายในโอลิมปัสซะ ถ้าเอาของแพงๆแบบนั้นมาขายในโลกจริงๆ คนเขาจะคิดว่านายเป็นฆาตกรไม่ก็โจรจบป่ะ เห็นด้วย อย่าขายไอเทมในชีวิตจริง แต่ตอนนี้เราใช้ระบบร้านค้าในเกมไม่ได้ เพราะติดสถานะเคออสสูงสุดนี่สิ ค่าเงินในเกมคือ โกเอามาใช้แลกในโลกจริงก็ไม่ได้ด้วย แถมจะโดนเปิดเผยตัวตนอีกต่างหาก 1 โกแลกเป็น 1 วอน ทำไรครับพี่ เธอมาก็ดีแล้ว เอ๊ะ มีอะไรเหรอ จะยืมเงินน้องหรือว่าไง เปล่าสักหน่อย เอซ่าถ้าพี่เอาหัวเก็ตแร็กให้เธอเธอจะทำไรต่อ พูดอะไรของพี่เนี่ย อีกอย่างถ้ามีจริงแล้วทำไมพี่ต้องเอามาให้น้องด้วยล่ะ แต่แค่เอาไปขายแล้วก็เอาเงินไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้นี่คะ อย่าลืมซื้อให้น้องสักอันด้วยนะ ไม่มีปัญหางั้นเหรอ หารกันคนละครึ่งเลย นี่พี่คิดจะทำอะไรกันแน่เนี่ย พี่ชาย รู้ไหมว่าเก็ตแร็กมันเลเวลเท่าไหร่ พี่ฟังนะฟี่ ต่อให้สู้จนตายแล้วเกิดใหม่กี่รอบ มันก็ไม่คุ้มอยู่ดี อีกอย่างน้องจำได้ว่าตอนนี้พี่ออกจากเขตพิเศษไม่ได้ไม่ใช่หรอ พี่ออกมาเมื่อไม่กี่วันก่อนน่ะ แล้วก็นะพี่จัดการเจ้านั่นได้แล้วด้วย ขี้โม้ เก็ตแร็กมันเลเวลตั้ง40ไม่ใช่หรือไง แล้วพี่เอาอะไรไปฆ่าเขา พี่ชายเล่นมุกฝืดขึ้นเรื่อยๆเลยนะ แฮ่ๆเอาเป็นว่าเขาตายแล้วจริงๆ อีกอย่างระดับเลเวลของพี่คือ 99 เลยนะ จำภาพถ่ายที่พี่เคยส่งให้ได้ไหมล่ะ 10 ปีที่แล้ว หืม พี่เนี่ยนะเลเวล 99 ไงพี่เลเวล 99 แล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่เขามาถึงจุดนี้ได้ไงเนี่ย ชีวิตมันเศร้าถึงขนาดต้องเล่นมุกแบบนี้เลยเหรอ ก็นะ น้องคิดว่ารูปพวกนั้น พี่ก็เป็นคนตัดต่ออะ แถมใต้คอมเมนต์ยังโดนถล่มยับเลยด้วย ก็จริงแฮะ เอาเถอะ ถ้าเธออยากได้หัวเก็ตร็อก มาหาพี่ที่หุบเขาเล็บเนียในเซนติเลียนะ พอเข้าเกมแล้ว เดี๋ยวส่งพิกัดไปให้ หุบเขาเล็บเนียเหรอ ทำไมต้องให้น้องไปไกลขนาดนั้น น้องเลเวล 25 เองนะ ที่จริงแล้วพี่ติดสถานะเคออสระดับสูงสุดน่ะ ทางหุบเขา เล็บเนีย คือว่าฉันมีธุระต้องเข้าไปที่หุบเขาเล็บเนียค่ะ พูดเป็นเล่น เดี๋ยวเธอก็โดนพวกมอนสเตอร์ฆ่าเอาหรอก ไม่เป็นไรจ้า ถึงตายไปมันก็เกิดใหม่ได้นะ สุดท้ายก็มาจนได้ ถือว่าเตือนแล้วนะ ถ้าตายไปอย่ามางอแงทีหลังล่ะ จ้าจ้า แถมยังต้องลางานช่วงเช้าอีกด้วย ถ้าโกหกน้องแล้วก็พี่ตายแน่ 3 ชั่วโมงต่อมา เงียบจัง พี่เคยบอกว่าจัดการ monster แถวนี้หมดแล้วแต่ว่า ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่เก็บ monster ระหว่างทางให้ ชิวๆ ความเงียบระดับนี้ไม่ใช่แค่ monster แล้ว แต่มันไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลยต่างหาก มาแล้วเหรอ กรี๊ด เล่นอะไรของพี่เนี่ย ให้สู้ไม่เสียงกันก่อนสิ น้องกลัวนะ ทำอย่างกับหนูจะไปฆ่าพี่อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวนะ แล้วรังสีอำมหิตพวกนั้นมันอะไรกันบ้าไปแล้ว พี่ติดสถานะเคออสระดับสูงจริงๆสินะ มีเยอะขนาดนี้พี่คงไม่ได้ฆ่า NPC จริงๆหรอกใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ช่างเถอะ <coughs> นี่ไง หัวของเก็ตแร็กเงื่อนไขพิเศษ ค่าหัว 100 ล้านโก สามารถนำไปขึ้นเงินที่ศูนย์ตั้งค่าหัวได้ โอ้โห นี่น้องฝันไปหรือเปล่า 100 ล้าน ก็บอกแล้วไง ว้าว สุดยอดเลยของจริงด้วยแฮะ ถ้าเข้าใจแล้วก็รีบไปแลกเงินมาซะ นี่พี่ น้องยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่า พี่ทำได้จริงๆ สุดเกิน เออ เข้าใจแล้วรีบไปสักทีสิ ขืนซิ่งแล้วก็ พี่โดนฆ่าแน่ เรายืนยันได้แล้วว่าเป็นหัวของฆาตกรเกตแร็กจริงๆ quest สังหารเกตแร็กเป็นอันเสร็จสิ้น ว้าว จริงเหรอคะ เงินรางวัล1 ล้าน100 ล้านโก ถ้าเราได้ครึ่งหนึ่งก็หมายความว่าเราจะได้กินแฮมเบอร์เกอร์ทุกเมนูที่เราชอบเลยสินะ ตายแล้วจะทำยังไงกับจูฮยอกดีเนี่ย แหวะ พี่ชาย ลูกไปกินอะไรแปลกๆมาระหว่างฝึกในโอลิมปัสหรือไง เห็นตอนอยู่บ้านลูกก็อ้วกตลอดเลยด้วย แหวะ พี่ต้องพยายามอย่างหนักมาตลอดเลย นี่ไงครึ่งหนึ่งของพี่ 99 ล้าน โก หืม 99 ล้านโกเหรอ พี่บอกว่าให้50-50 ไง ไม่เอาน่า นี่มันเงินก้อนแรกหลังจากการฝึกหนัก 20 ปีของพี่นะ จะให้น้องเอาครึ่งหนึ่งไปได้ยังไง แต่เงินตั้ง100 ล้าน ถือว่าแบ่งมาเข้ากระเป๋าของน้องสักล้านหนึ่งเป็นค่าธรรมเนียมแล้วกัน ไม่มีปัญหา แต่เดี๋ยวสิ น้องลางานได้แค่ช่วงเช้าเพราะงั้นขอตัวก่อนนะพี่ชาย เจอกันที่บ้านนะ ก็ได้ เย็นนี้เดี๋ยวเลี้ยงแฮมเบอร์เกอร์เองกลับไปกินข้าวเย็นกับครอบครัวด้วยล่ะ เดินทางปลอดภัยนะ 99 ล้านโกงั้นเหรอ ถ้าแลกเป็นเงินวอน หักค่าธรรมเนียมภาษีก็จะได้ประมาณ 80 ล้านวอน งานเดียว 80 ล้านวอน นี่สิถึงจะเรียกว่า quest หลัก Chaos สูงสุดแล้วไงฟะ ขนาด Chaos ระดับ SS ยังไม่เปิดให้ดำเนินการเลย แต่เรากลับได้เงินตั้ง 800 ล้านวอนเป็นหลักประกันแล้ว ถ้าเคลียร์ quest หลักได้ คิดไม่ออกจริงๆว่ารางวัลจะขนาดไหน ต้องรีบฟาร์มเลเวลให้ถึง 40 เร็วๆ จะได้เริ่ม quest หลักสักที แต่จะทำแบบนั้นได้เราต้องทุ่มเทเวลาทุกวินาทีไปกับการล่ามอนสเตอร์เพื่อเก็บเลเวล การลงทุนไปกับอนาคต ค่าตอบแทนที่ได้คือเงินสินะ ในคืนนั้นเอง โย่ ซื้อไอเทมให้พี่หน่อยดิ นี่พี่น้องเพิ่งเลิกงานเองนะ ถ้าทุกอย่างมันไปได้สวย พี่จะให้ค่าตอบแทน 300,000 วอนต่อเดือนเลย 300,000 วอนตกลง รู้สึกว่าจะทำงานล่วงเวลาไปละ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา โอ้ ไอเทมที่เราฝากเซอาไปซื้อมาคืออุปกรณ์สำหรับเพิ่มอัตราค่า EXP แหวนแห่งการเติบโตคูณ2สร้อยคอแห่งผู้ฝึกตน กำไลแห่งผู้ริเริ่มคูณ2ข้อเท้าแห่งผู้ริเริ่มคูณ2ต่างหูเพิ่มค่า EXP คูณ2ทั้งหมด 70 ล้านโกลเท่ากับ 70 ล้านวอน เงินก้อนแรกที่อุตส่าห์หามาด้วยตัวเอง พี่ใจ น้องก็ไม่รู้หรอกนะว่าทำไมถึงให้ซื้อของพวกนี้ แต่ถ้าจะให้น้องคอยเป็นธุระให้ก็ขอเงินทำจุดวาร์ปหน่อยดิ โอ้ได้สิ เท่าไหร่ล่ะ 3 ล้านโกสำหรับจุดวาร์ปแรก หลังจากนั้นก็จ่ายครั้งละ 300,000 <laughs> เงินที่ได้มาหายวับไปกับตา แล้วก็เปิดโหมดล่องหนกับเครื่องประดับพวกนั้นด้วยล่ะ พอพี่ใส่แล้วดูทุเรศมากเลย <laughs> ลูน่าได้ทำการออกจากเกมแล้ว เอาน่าเดี๋ยวก็หาเงินได้เอง เปิดโหมดล่องหน ทีนี้ก็ต้องรีบทำในสิ่งที่ต้องทำ ไปกันเถอะ เอลเดอร์ ขอรับฝ่าบาท อย่างแรกเลยคือเก็บเวล วันต่อมา ที่นี่สินะ หุบเขาเซฟ เอ้ยเอ๋ยนั่นเป็นใคร คำเตือน เคออสสูงสุด หัวหน้าหมอนั่นคือเคออสสูงสุดหรอครับ เหมาะเหม็งเลยผมกำลังอยากได้ค่า ชื่อเสียงพอดี ว่าแต่ทำไมหมอนั่นดูอ่อนแอจัง ไอเทมที่ใส่ก็เป็นระดับพื้นฐานทั้งนั้น หรือว่าระหว่างทางตายหลายรอบเหรอ ที่สำคัญที่สุดเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าพวกเราอยู่ตรงนี้ ระยะตรวจจับของเขาแคบมากคงเป็นพวกหน้าใหม่สินะ ทุกคน พร้อมบวก
ก็จบตอนกันไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนได้ดูกันมาจนจบนะครับ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ช่องรีบมากันด้วยนะครับ และถ้าใครอยากอ่านก่อนก็ มาอ่านกันได้ที่ เว็บ มังงะสุมังงะซ่านะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะวางไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย